สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถแน่นอนนะครับ เราเชื่อนะครับแล้วก็คิดอย่างไรเป็นแล้วก็ได้อย่างนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น mindset ที่เป็น growth mindset นะครับ ก็คือเพื่อการ ก้าว เติบโต ในสิ่งที่เราต้องการ วันนี้นะครับถือโอกาสอันดีนะครับที่ นะครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับได้ขอหุ้น MALEE กรุ๊ปเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าว่าโดย หุ้นเกี่ยวกับ อาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ใช้อยู่ในกลุ่มน้ำผลมงผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ควรจะใส่ใจนะครับพิจารณา เป็นพิเศษในช่วงที่ราคาเนี่ยได้ปรับตัวลดลงมาอย่างนี้นะครับ ช่วง ไม่ นานก่อนหน้านี้นะครับช่วงเดือนมกราเนี่ยครับก็มีราคาหลุดลงไปต่ำกว่าสี่บาทอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งณเวลาปัจจุบันนี้นะครับ หุ้นเกี่ยวกับ MALEE กรุ๊ปเนี่ยตัวเลขงบการเงินเป็นประการใดบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าน้ำผลไม้นะครับ เกี่ยวกับ ตรามาลีเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ Market Cap ก็ขนาดเล็กๆนะครับ สองพัน สองร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับในส่วนของมูลค่ากิจการนะครับเมื่อเทียบกับกำไรที่ทำได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แปดจุดสองสาม นะครับ แปดจุดสองสาม เท่า นะครับใกล้เคียงกับยุติธรรมที่ สิบ เท่าอยู่นะครับก็มี discount เล็กๆน้อยๆนะครับประมาณ สิบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ถ้าเรามองถึง ตัว ธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับอาหารการกินนี่ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเข้าใจแล้วก็ใช้ mindset การลงทุนระยะยาวอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของ ราคาหุ้นนะครับ ห้าสิบสอง week high low เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับปรับตัวขึ้นลงเนี่ยถือว่ามีความผันผวนสูงนะครับใครรับที่ เก้า บาทลงมาที่ สี่ บาทนี่ก็ เจ็บหนักอยู่นะครับส่วนท่านใดที่นะครับเข้าใจมูลค่าของธุรกิจกิจการเนี้ยนะครับ ก็จะมองออกนะครับว่าเออถ้า เก้า บาทเนี่ยมันสูงไปไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยนะครับในส่วนของ พี อี นะครับ สิบเอ็ดจุดสองห้า เท่านะครับ สิบเอ็ด เท่านะครับในส่วนของราคาเมื่อเทียบกับ ตัวเลขที่ book ไว้นะครับบันทึกไว้ในทางบัญชีเนี่ยมี discount อยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีส่วนลดประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากสองส่วนนะครับ EBITDA กับ ตัวของราคาเมื่อเทียบกับ ตัวเลขทางบัญชีนะครับก็มีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับ คราวนี้เราดูในส่วนของ การเข้ามาในตลาดนะครับก่อตั้ง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เข้ามาในตลาดในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไอ พี โอ เข้ามา ที่พา สิบ บาทนะครับ แปดสิบห้า แปดสิบห้า คราวนี้ณเวลาปัจจุบันเนี่ยนะครับ พาแตกพาลงไป ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็เพื่อนๆเอา แปดสิบห้า ในหาร ยี่สิบ นะครับ ถ้าหาร ยี่สิบ ก็จะตกอยู่ราวๆ สี่บาทยี่สิบห้า นะครับซึ่งถ้าเราพิจารณาจาก นะครับตัวเลขณปัจจุบันอยู่ที่ สี่บาทสิบ นะครับแต่ว่าถ้าใครได้ตั้งแต่ ไอ พี โอ มาป่านนี้ก็ได้ทุนคืนหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะถ้ามันปรับตัวขึ้นไป เก้าบาทสิบ กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามันก็ผ่านกาลเวลามาเป็น สามสิบ กว่าปีเนี่ยนะครับ ก็ได้กำไรไปแล้วนะครับแต่ณเวลาปัจจุบันเนี่ยยังมีความน่าสนใจอยู่ไหมโดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวมองว่า ค่อนข้างมีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมีความน่าสนใจ free float ก็ เยอะอยู่นะครับ สี่สิบเจ็ด นะครับ ไม่ได้น้อยนะครับก็คราวนี้ในส่วนของการจ่ายปันผลนะขึ้นอยู่กับผลประกอบการนะครับไม่ได้ถือว่าเป็นหุ้นที่มีปันผลโดดเด่นนะครับมีการขาดหายไปของการจ่ายปันผลเนี่ยขาดช่วงไป ฉะนั้นถ้าจะใช้มุมมองของ อาการลงทุนเพื่อจะกินผล จากปันผลอย่างเงี้ยนะครับผลลัพธ์จากปันผลเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องนะครับอาจจะยับยั้งชั่งใจนิดหนึ่งนะครับหรือว่าถ้ามองเทรนออกอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะได้รับประโยชน์นะครับในส่วนของเงินสดนะครับ เมื่อกี้เราดู Market Cap สองพันสองร้อย กว่าล้านใช่ไหมครับมีเงินสดอยู่ในมือสองร้อยสิบหกล้านนะครับ เพื่อนๆดูตัวเลขนะครับเงินเบิกเกินบัญชีจะอยู่ที่เจ็ดร้อยสามล้านนะครับเมื่อเทียบกับลูกหนี้การค้าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านก็น่าจะเอาอยู่นะครับส่วนเจ้าหนี้การค้าอยู่ที่พันประมาณปกติปีหนึ่งก็ไม่ไม่ยังไม่หลุดพันนะครับเนี่ยยังไม่หลุดพันล้านนะครับในส่วนของหนี้สินระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปีก็เก้าสิบเก้าล้านนะครับ คราวนี้ถ้าเราดูนะครับโดยภาพรวมนะครับหนี้สินรวมทั้งหมดเนี่ย จะอยู่ที่ สามพันสิบเอ็ด ล้านนะครับส่วนของหนี้สินหมุนเวียนจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบห้า ล้าน เมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์รวมก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน อันนี้ก็เกินหนึ่งเท่าอยู่นะครับ ก็เอาตัวรอดได้นะครับในแต่ละปี ส่วนกำไรสะสมจะอยู่ที่ หกร้อย นะครับ หกร้อยแปดสิบสอง ล้านนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน เป็นบริษัทที่ตั้งแต่ก่อตั้งมานะครับ ทุนจดทะเบียนก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ สอง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านอย่างเงี้ยนะครับ ทำขึ้นมาได้ สองพัน กว่าล้าน โดยส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นจากกำไรสะสมนะครับ อันนี้ก็นะครับ เราพิจารณาจากตรงนี้ก็ถือว่ามีพัฒนาการอยู่ อันนี้โดยตัวเลข โดยตัวเลขที่มันมันผ่านกาลเวลามาตั้ง สามสิบ กว่าปีนะครับ อ่า ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ ก็ณเวลาปัจจุบันเนี่ยตัวเลขเป็นอย่างไร เรามาสรุปนะครับ ตัวเลขฐานะทางการเงินเนี่ย ฐานะทางการเงินดีขึ้นนะครับ จากปี หกหก นะครับ หกเจ็ด อย่างเงี้ย แล้วก็ปี หกแปด นะครับ ก็ถือว่าโอเคดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ หนี้สินนะครับ หนี้สินก็มันมีเจ้าหนี้การค้าด้วยนะครับ ก็เกิน เกินหนึ่งเท่า อันนี้ก็ยอมรับได้นะครับ ถ้าเราตัดเจ้าหนี้การค้าออกไปมัน มันก็จะไม่ ไม่ถึงนะครับ มันก็จะไม่ถึง มันไม่ถึงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เกินหนึ่งเป็นนี้ก็เผื่อเจ้าหนี้การค้าเป็น เป็นพันล้านนะครับ เราดูคุณภาพของวงจรเงินสดเป็นยังไงบ้าง นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับ เงินไหลเข้าสู่กิจการใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณเดือนกว่าๆถึงสองเดือนอย่างนี้ เอาไปชำระพวกเจ้าหนี้การค้าก็เวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ถือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า MALEE ก็ไม่ได้เปรียบนะครับ เพราะเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้าก็ไม่ได้เปรียบ ส่วนของMALEEนะครับ ก็ถือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ อันนี้ก็อิงอาศัยกันมาอย่างยาวนานนะครับ เราดูจากตรงนี้ก็ทำให้เอาตัวรอดได้นะครับในส่วนของฐานะทางการเงินเมื่อเทียบกับวงจรเงินสดที่ไหลเข้าสู่กิจการ เราไปดูในส่วนของงบกระแสเงินสดกันบ้างนะครับ ว่าเป็นประการใด ในส่วนของงบกระแสเงินสดเนี่ย ถ้าเพื่อนๆย้อนหลังไปสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยจะเห็นภาพนะครับ แต่ณเวลาปัจจุบันเนี่ยมันมันมีตัวเลขตรงนี้นะครับ ประมาณ สามสี่ ปีอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ อย่างตัวเลขตรงนี้นะครับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงานถ้าเป็นบวกเลยจะดีนะครับ ลงทุนควรจะน้อยกว่านะครับ ที่ได้กลับเข้ามา อย่างตรงนี้ลงทุน หกสิบเจ็ด ล้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ ได้รับกลับคืนมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีต่อมา สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านอย่างเงี้ยนะครับ ลงทุน อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านอย่างนี้นะครับ ถ้าลงทุนน้อยกว่านี่โอเคเลยนะครับ คราวนี้ปีหกแปดนี่ฮวบเลยนะครับฮวบฮาบเลยนะครับลงทุนถ้าเทียบกับปีหกเจ็ดใช่ไหมครับมากกว่าปีหกเจ็ดแต่ว่าเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยหายฮวบเลยนะครับ หายไปสองร้อยกว่าล้านนะเพื่อนๆลองคิดดูเหลือแค่หกล้านอย่างนี้นะครับถ้าเทียบกันกับปีหกเจ็ดอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งจากเก้าบาทเนี่ยลงมาสี่บาทสามบาทเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ นะครับมันมาสะท้อนที่ ราคาตลาดนะครับก็คือราคาหุ้นนั่นเองนะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาสะท้อนออกตรงนี้นะครับ มันมันผิดหวังอย่างนี้นะครับคราวนี้เราไปดูในส่วนของภาพรวมกันบ้างนะครับ ว่า ภาพรวมของ MALEE กรุ๊ปเนี่ยเป็นประการใดนะครับ คู่แข่งในตลาดนะครับพวกน้ำนะครับปั่นน้ำผลไม้อะไรต่างอาหารเครื่องดื่มในตลาดหลักทรัพย์นอกตลาดมันเรื่องของ เครื่องดื่มต่างๆเนี่ยนะครับน้ำผลมงผลไม้มันมีหลายยี่ห้อนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า นะครับอัตรากำไรสุทธินี่คือโคตรน้อยเลย นะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับถือว่าโคตรน้อยเลยนะครับอันเนี้ยเราก็ทราบเลยว่าโอ้นะครับ เขาเรียกว่าปลานะครับในแอ่งน้ำหรือว่าในธุรกิจเนี้ยนะครับสู้กันดุเดือดนะครับฉะนั้นถ้าใครมีเงินสดเยอะเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ อันนี้ถ้าเราพิจารณาจากตรงนี้ใช่ไหมครับที่ว่าถ้าเราตัดเจ้าหนี้การค้าออกไปประมาณพันกว่าล้านนิดๆเนี่ยนะครับ หนี้สินก็จะอยู่ราว สองพัน ล้านนะครับอันนี้ถ้าเราดูในส่วนของรายได้รวมนะครับเพื่อนๆจะเห็นรายได้นะครับรายได้ ของปีหกห้า หกพันห้าร้อย กว่าล้านนะครับแล้วก็ขึ้นมา เจ็ดพัน เกือบ แปดพัน แล้วก็ แปดพัน กว่าล้านเนี่ยครับปีหกแปดเนี่ยที่มัน drop ลงไปเห็นไหมครับเหลือ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า ล้านอันนี้คือเก้าเดือนนะครับถ้าครบสิบสองเดือนก็อาจจะอาจจะได้อยู่นะครับในส่วนของกำไรตรงนี้นะครับก็ฟื้นเพิ่งฟื้นจากไข้นะครับฟื้นจากโควิดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปีหกสาม หกสี่ หกห้านะครับ จากการที่มีรายได้เข้ามาก็จริงแต่ว่าติดลบนะครับอันนี้ก็ เป็นหุ้นที่อยู่ในสถานการณ์ที่ปรับตัวดีขึ้นมาบ้างนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าจากกำไรสุทธิติดลบเริ่มเริ่มเห็นภาพที่เป็นบวกนะครับ turn around นะครับพลิกฟื้นขึ้นมาได้นะครับในช่วงนี้แหละก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับในช่วงที่ราคา มีการปรับตัวลงมาอย่างนี้นะครับเราดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับผู้บริหารเนี่ยความรู้ความสามารถเนี่ยอันนี้ติดลบนะครับอ่าแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาตรฐานเลยนะครับณปัจจุบันนะครับดีมาตรฐานดีมอก นะครับดีมอกดีมาตรฐาน ดีขึ้นนะครับแล้วก็พอมีกำไรก็เริ่มทยอยจ่ายปันผลนะซึ่งขาดหายไปหลายปีอย่างนี้นะครับฉะนั้นถ้า จะซื้อถือลงทุนในหุ้น MALEE กรุ๊ปเพื่อถือกินปันผลเนี่ยนะครับยากอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมุ่งเน้นนะครับ การทำ arbitrage นะครับเหมาะกับ วี ไอ เชิงรุกนะครับเหมาะกับ วี ไอ เชิงรุกมากกว่านะครับ ในส่วนของ MALEE กรุ๊ปแล้วก็นะครับ เริ่มมีจ่ายปันผลนะครับครั้งที่ผ่านมาก็คือสิบสตางค์ครับปีหกแปดอย่างนี้นะครับเพราะว่ากำไรมันเริ่มเริ่มพลิกฟื้นคืนชีพมานะครับคราวนี้ณเวลาปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า นะครับราคาอย่างที่เราดูเมื่อกี้นะครับราคามีส่วนลดอยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ พี อี ถ้าเราเฉลี่ยสามปี พี อี เฉลี่ยสามปีก็ไม่เกินสิบห้าเท่านะครับ ถ้าเป็นหุ้นพลิกฟื้นนะครับยอดอยู่ใน เกรดประมาณนี้นะครับในส่วนของ MALEE กรุ๊ปนะครับผมโดยส่วนตัวนะครับมองเป็นหุ้นแบบ วี ไอ เชิงรุกนะครับก็คือหุ้นที่เราสามารถที่จะนำมาปั้นพอร์ตสร้างกระแสเงินสดได้นะครับโดยที่เรานะครับมุ่งเน้น คว้ากระแสเงินสดเพื่อจะนำไปสู่พอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยได้นะครับไม่แนะนำสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับผู้ที่ สนใจในธุรกิจเกี่ยวกับน้ำผลไม้อะไรต่างๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่เดี๋ยวขอหุ้นตัวนี้เข้ามาขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มั่งคั่งร่ำรวยนะครับคำว่ามั่งคั่งเนี่ยนะครับดีกว่าร่ำรวยตรงที่ว่ามันจะทำให้เพื่อนๆมีอิสรภาพนะครับก็คือรวยสุขภาพที่ดีอย่างนี้รวยเวลามีเวลาใช้เงินใช้ชีวิตอย่างนี้แล้วก็รวยทรัพย์สมบัติด้วยนะครับซึ่งคำว่ามั่งคั่งเนี่ยพอมาผนวกกับคำว่าร่ำรวยก็สุดยอดเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับในการพิจารณาตัวเลขแล้วก็ประกอบการตัดสินใจทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นนะครับการแสดงความเห็นนะครับความเห็นเนี่ยเพื่อนๆตัดออกไปก่อนเพื่อนๆเอาความจริงมาพิจารณานะครับเพื่อนๆตัดสินใจนะครับด้วยตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับผิดชอบกำไรขาดทุนด้วยตนเองนะครับไม่ต้องเชื่อผมเชื่อตัวเองดีที่สุดนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณ เอฟ ซี ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาสวัสดีครับ